<laughs> ได้สิครับ ได้เลยสารเติมเต็มเขายืดหยุ่นได้ คิสไปแล้วไม่เสียทรงแน่นอน คิสที่ดีต่อใจคือคิสกับแฟนเราคนเดียวนะครับ สวัสดีครับ หมอเพชรครับนายแพทย์ชัยรัตน์เสริมศิลป์แพทย์ประจำฟิออร่าคลินิกครับ การใช้สารเติมเต็มบริเวณริมฝีปากทำให้รูปปากดูอวบอิ่มขึ้น ดูชัดขึ้น ที่สำคัญต้องเป็นธรรมชาติ ไม่โป๊ะนะครับต่างจากตรงอื่นตรงที่ว่าเนื้อปากเราค่อนข้างบางครับ ต้องใช้สารเติมเต็มที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เช่นโปรแกรม Restylane Kysse ที่มีความนุ่มและความยืดหยุ่นสูง ถูกออกแบบมาใช้ในการเติมขอบปากก็ดี เติมเนื้อปากก็เนียน ที่สำคัญดูเป็นธรรมชาติ และอยู่ได้นานครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ทาลิปบาล์มบ่อยๆ ปากจะได้อวบอิ่มที่สำคัญนะครับ อย่าลืมยิ้มด้วย คนเห็นจะได้ใจฟู ไม่จ้า ถ้าดูแลปากดี ปากจะยิ่งดูฟูนุ่มยิ่งน่าคิสนะครับ ไม่เกี่ยวเลยสารเติมเต็มไม่สลายเพราะคิสแน่นอน แต่ถ้าคิสกับหลายคนอันนี้อันตรายนะ ก็ต้องคิสอย่างนุ่มนวลครับ เพราะว่าไม่มีใครชอบแรงๆหรอก เล็กน้อยครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคการออกแบบทรงปากให้เข้ากับรูปหน้าในแต่ละคนมากกว่า โดยทั่วไปจะบวมประมาณ 2-3 วันครับ แนะนำหลังทำเป็นการประคบเย็นครับ ช่วยให้การบวมลดลงได้เร็วมาก ที่สำคัญการทำปากจู ควรเว้นไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สารเติมเต็มเราเคลื่อนที่ครับ คิสที่ดีต่อใจ คิสถึงฟิออร่าคลินิกครับ